พี่เสือจะแกล้งเอารถคันละแบบ10 กว่าล้านเนี่ยไปชน
พี่เสือขับช้าๆนะพี่ผมเสียว
อุ้ยมันนี่คนมันเลยเนี่ยแล้วคนนิ่งอ่ะ
เดียวเดียวดีพี่เอาดีมันไม่
อุ้ย
มันจะชนแล้วพี่
ไม่
ออกขวาหน่อยพี่ออกขวาหน่อยพี่
ไอ้บอส พี่
พี่ไหว
ขวาหน่อยพี่
เท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ยเอาดี
205 205ได้อยู่ได้อยู่เขามาเฉียว
เอาดีพี่
ชนจริงไฟแตก สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนครับวันนี้ครับอยู่ในช่วงเสือชอบแกล้งครับผมทุกคน เฮ้ยรายการนี้มันหายไปนานประมาณเกือบครึ่งปีใช่ไหมบอยหายโคตรนานนะทุกคนวันนี้นะครับก็ผมก็เริ่มยาวแล้วนะครับหลายๆคนบอกไปทำหน้ามามันเป็นยังไงก็คอมเมนต์แล้วกันนะทุกคนก็ถามว่าส่วนตัวชอบไหมก็ชอบนะครับโอเควันนี้ครับพี่เสือเนี่ยจะมาแกล้งครอบครัวฟ้านะครับนั่นก็คือ MNJ TV นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาเนี่ยไม่อยู่บ้านนะครับและทิ้งบ้านไว้กับราชาแห่งการแกล้งอย่างเงี้ยครับต้องทำไงคนละ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์นะครับว่าอยากให้แกล้งคลิปอะไรอีกต่อไปนะครับมาวันนี้นะครับเราเนี่ยจะแกล้งนะครับขโมยรถโอ้โหทิ้งแบบทิ้งเสือไว้กับจระเข้เอ้ยทิ้งรถไว้กับเสือนะมันก็ต้องเจออะไรแบบนี้แหละแต่ว่าพี่เสือจะไม่ได้แกล้งแรงมากนะครับแต่ก็แรงแรงไปวะพี่เสือจะแกล้งเอารถเนี่ยรถคันละแบบ10 กว่าล้านเนี่ยไปชน หยอกไม่ได้ชนจริงแต่จะแกล้งว่าชนนะครับอ่ะมานี่ตามมาเดี๋ยวให้ดูนะครับทุกคนมาเดี๋ยวต้องเปิดบ้านก่อนนะครับโอ้โหรวยเลยตอนนี้รถเยอะเลยนะรถเขาไม่ใช่รถเรา เปิดบ้านก่อนนะครับเปิดบ้านก่อนนี่ทุกคนนี่ดูเห็นไหมครับทุกคนมันบุบลงไปเลยเนี่ยชนจริงไฟแตก พี่เสือเนี่ย จะบอกว่าเอาพอสนะครับ ไปชนแล้วก็วิดีโอคอลหาเนมบอยต้องเล่นดีๆนะแบบเฮ้ยพี่เฮ้ยพี่แบบแบบ feel แบบจะชนแล้วอะไรเงี้ยแอบรถไปแบบอะไรเงี้ยซิ่งอะไรเงี้ยแต่ตอนที่บอกว่าชนเนี่ยพี่เสือจะวิดีโอคอลหาพี่เนมครับแล้วให้ดูตรงนี้ ให้ดูรถพี่เสือแทน <laughs> แล้วเราไปดูกันครับว่าเนมเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงไปโอเคเดี๋ยวพอดออกมาครับ โอ้เชี่ย โอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้ขับรถแล้วมาเราจะไปซิ่งกันเลยทุกคนนะแต่เราไม่ได้ซิ่งจริงนะเราจะซิ่งหลอกๆโอเคเรารถออกมาแล้วนะเรารถออกมาแล้วก็เดี๋ยวพี่เนมเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดในบ้านนะครับเขาอาจจะต้องดูว่าเฮ้ยพี่เสือเนี่ยเอารถออกมาจริงหรือเปล่าแล้วพอกล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่าเบนซ์จอดอยู่บ้านใช่ไหมแล้วก็รถพอสหายแต่ว่าเราต้องขับออกไปจริงๆอ่ะแล้วพี่แกแบบว่าโชว์แล้วกันอ่ะไปเอาเลยไหมโทรหาเนมเลยดีกว่าโทรหาเลยโทรหาเลย
บอกว่ายืมรถขับหน่อย
ไอ้ยิ้มแล้วขับหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าพี่จะพูดจาแบบว่ายั่วยวนกวนประสาทอะยืมรถเขาแบบพูดยังไงก็ได้เขาไม่อยากให้ยืมอะนึกออกปะเดี๋ยวเราจะโทรหา MNJ ก่อนอัดหน้าจอก่อน ฮัลโหลครับ
ครับพี่
เนม
ครับพี่
พี่ยืมรถขับหน่อยดิพี่แบบว่าอยากเอาไปซิ่งขับสัก200 300อ่ะ
เฮ้ยเหี้ยรักไม่ดีเลย
โอ้ย
อะไรนะพี่
ยืมรถหน่อยได้ไหมพี่เอาออกมาแล้วแหละแต่ว่าพี่เพิ่งโทรยืม
อ่ะแล้วพี่ขับได้เหรอพี่ขับเป็นเหรอ
เฮ้ยขับได้พี่เปิด YouTube ดูไงเดี๋ยวพี่ขอขับสัก
ฮะ
พี่แบบ
คนบ้าอะไรขับรถไปจาก YouTube วะ
พี่เปิด YouTube เลยเดี๋ยวพี่เปิดดูเลยมันขับตรงไหนสตาร์ทอะไรยังไงเดี๋ยวพี่เปิด YouTube ดูได้ไหมพี่
แม่พี่เอาออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอา
ดี
ออกมาแล้วไงก็คือเนมก็ต้องบอกว่าได้พี่แค่นั้นเอง
ฮะ
พี่เดี๋ยวพี่
อยากได้พี่ได้ยังไงอ่ะ
อุ้ยพี่
ถ้าพี่ไม่เพื่อไม่ขอเลยนะพี่เอาออกมาเพื่อ
เอาถ้าเนมอยู่พี่ก็ไม่กล้าออกมาดิเนมไม่อยู่พี่ก็ต้องเอาออกมาไง
นั่นไงก็นั่นแหละ
อ่านสัญญาว่าจะขับไม่เกิน350
ไม่แล้วพี่ขับเป็นหรือเปล่ามันคนละแบบกันนะเกียร์น่ะ
เฮ้ยต้องลองดูก็มีประกันป่ะ
มีสิ
เนี่ยพี่เอารถออกมาแล้วเนี่ยไม่เชื่อเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
เอาดีๆ
เอาออกมาแล้วเดี๋ยวเปิดกล้องให้ดูเนี่ยพี่กำลังขับรถออกมาเห็นป่ะกำลังจะออกนอกหมู่บ้าน
โอ้โห เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะลุงเอ้ย
โอเคแค่นี้แหละเนมพี่ยิ้มก่อนโอเคโชคดีน้องรัก ไปแล้วครับผมทุกคน จริงๆผมขับ20นะ พี่ออกไงต่อบอยเรา
ขี่วนให้ในหมู่บ้านเนี่ย
วนแล้วกัน
ไม่ต้องออกไปหรอก
ไม่ต้องออกไปวนไปทุกคนเดี๋ยวเราจะวนกลับบ้านนะครับเฮ้ยรู้แล้วเดี๋ยวสร้างสถานการณ์เลยบอยเต็มเล่นนะพี่เสือช้าหน่อยพี่โอ้ยพี่ผมเสียวอะไรเงี้ยโอเคปะ
โอเค
โอเคนะโอเคโอ้ยเนม
ว่าเอาด
พี่ขับได้เว้ยเนี่ยตอนเนี้ยพี่กำลังขึ้นทางด่วนแล้วรถแบบโล่งมากตอนเนี้ย
ี
พี่
150แล้ว
ช้าหน่อยพี่ผมเสียวพี่
เบาเบาไม่เอาพี่มันขับไม่เหมือนกันนะมันโหงเวลามันเบรกอะรถมันเบา
พี่เสือขับช้าๆหน่อยพี่ผมเสียว
อุ้ยมันนี่คนมันเลยเนมแล้วคนนิ่งอ่ะ
เดียวเดียวดีพี่เอาดีมันไม่เหมือนกันนะระเบรกอะพี่เปิดไอ้เนี่ยยางสปอร์ตคัทอะ
อุ้ย 200แล้วบอย200แล้วบอย
พี่เบาพี่เสียว
เฮ้ยไม่ต้องเสียวพี่
ไม่เบาๆเฮ้ยพี่ถ้าขับ200มันต้องเปิดสปอร์ตพัทแล้วมันจะได้ช่วยเบรกเอา
เซียนบอยอุ้ยสอง
มันเบรกไม่อยู่พี่รถมันเบรกมัน
พี่เสือมันชิดเกินพี่
ไหว
เวอร์เวอร์เอาดี
เนี่ยมันโอ้โหโล่งมากทางด่วนตอนนี้โล่งมาก
เบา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 มันเบรกไม่อยู่พี่มันเปิดสปอร์ตพัทก่อนพี่เปิดเบรกดีๆก่อนปรับเบรกดีก่อนพี่
แป๊บนึงทุกคนเราต้องจอดรถนะเราต้องจอดรถเราไม่อยากขับรถขับโตเดี๋ยวเราขอจอดก่อนโอเค
พี่เสือ เอ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ใช้สมาธิเนมเฮ้ยแล้วไอเบรกนี้มันต้องเบรกมันแบบมันจะเบรกอยู่เลยใช่ป่ะโอ้ย
ไม่พี่เปิดสปอร์ตจังมันถ้าพี่ไม่เปิดมันธรรมดามันเบรกไม่อยู่นะพี่มันเร็วไป
โอ้ย
มันจะชนแล้วพี่
โอ้ยไม่
ออกขวาหน่อยพี่ออกขวาหน่อยพี่
ไอ้บอสเปิดให้พี่เสือดิ
พี่ไหวโอ้ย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 
ขวาหน่อยพี่ พี่ข้างหน้าโค้งพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
เท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ยเอาดี
205 205ได้อยู่
เข้าโค้ง205 พี่บ้าไปเร็ว
ไม่เปิดยางเปิดยางเปิดยางเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียไอ้เชี่ยแม่งรถเฮ้ย
เอาดีเอาดีเอาดีพี่
ไอ้บอย
พี่
ไอ้เชี่ยแม่งบีบแต่ดิบีบแต่โอ้ยโคตรมันโคตรมัน
เอาไปขับไม่เอาไปขับดีๆได้ปะ
โอ้ยพี่ข้างหน้าโล่งแล้วพี่
ไปขับแสเสืออะไร
โอ้ยข้างหน้าโลกแล้วข้างหน้าโลกแล้วเนมโอ้ยไหวไหวโอ้ยมันโคตรมันเฮ้ย
โอ้ย
เอา
เดี๋ยว
เฮ้ยอย่าให้มันแซงเราพี่
ดีเอาดีๆพี่มัน
เอา
อย่าให้มันแซงพี่
ไม่ถ้าพี่เปิดพี่
มาให้แซงกูไม่ให้แซงกูไม่ให้แซงมาดิมาดิ
เร็วจัด
มาดิมาดิโอ้เป็นไงโอ้ยเนมรถเงียบมากแบบโอ้โห
เฮ้ยแต่พี่ออก เหมือนไม่ขับอะรถโคตรดีอะ
เฮ้ยถอยดิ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 ราชาจะขับถอยดิ
ตั้งใจ ตั้งใจขับเลยตั้งใจขับเลย
ตีไปสูงพี่ตีไปสูงไล่เลย
บีบแต่ใส่แม่งเลยไล่แม่งเลยไล่แม่งเลย มาดิรถแพงเว้ยรถแพงเว้ยทำไมอ่ะโอเคเนี่ยเดี๋ยวพี่
ดีดีดีเอาดีเอาดี
เฮ้ยเขาวางไปว่ะ เฮ้ยเนมวางไปว่ะไอ้เชี่ยแม่งหัวเสียปะเนี่ยพี่ว่าไปดูกล้องวงจรปิดแน่เลย
ใช่
พี่ว่าเอางี้เดี๋ยวเราวนไปหน้าบ้านเราวนไปหน้าบ้านแล้วเราบอกว่าแล้วเราโทรอีกรอบหนึ่งก็
ว่าโดนเฉียวอะว่าไปเฉียวเขาอย่างเงี้ย
เขาไม่เฉียวเราโทษคนอื่นโทษคนอื่น โอเคเราจะไปจอดหน้าบ้านนะแล้วเราก็จะแบบว่า เปิดกล้องให้ดูเปิดกล้องให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยส่งรูปรถตัวเองไว้ โอเค ใครที่ดูอยู่กดไลค์เลยโอ้โหคลิปนี้เสี่ยงมากเสี่ยงโดนไล่ออกจากบ้านไป มันจะเหมือนด้วยว่าสีอ่อนกับสีเฮ้ยสีดำเหมือนกัน
ไปใกล้ๆดิมันจะได้แบบไม่เห็นไกลเฮ้ย
นี่เอ้ย
แค่รอยเออเลย
ทุกคนโหดูดิรอยโอ้โหรอยชัดเลย โอเคเดี๋ยวผมส่งไปนะ เอางี้พี่จะโทรไปถามว่าเนมเบอร์ประกันเบอร์อะไรแม่งเขามาเฉียวเราเนี่ย โอเคโทรก่อน เนม
ว่า
เฮ้ยเนมไอเบอร์ประกันรถเบอร์อะไรอ่ะ
เอาไปทำไมอ่ะ
พี่บอย
เขาไม่เฉียวเราอ่ะ
เขามาเฉียวเราใช่ปะ
ใช่
เออเขามาเฉียว
เอาดีพี่เอาดี
เออ เมื่อกี้รถมันเยอะไงแล้วมันจอดแบบไม่ดีอ่ะแล้วเขา
มัน
ตรงไหน
ขับช้าไอคนนั้นอ่ะ
ตรงไหน
เออมันขับช้าโอ้
อยู่ตรงไหน
ตอนนี้อยู่อะไรเนี่ยทางด่วนอะไรไม่รู้พี่จอดอยู่ข้างล่างทางด่วนแล้ว
อ่ะพี่ขับทุกวันพี่จะไม่รู้ได้ไงวะ
มันพี่ขับไปเรื่อยเมื่อกี้ไม่ได้เปิด GPS ไงเนี่ยแล้ว มันเฉียวอ่ะรถบุบอ่ะ
ใช่
ฮะรถใคร
รถเนมอ่ะ รถเขาก็บุบเหมือนกันเลยพี่ขอเบอร์ประกันไงมีไหมขอ
ตรงไหน
เฮ้ยพี่ขอโทษว่ะมันพี่ไม่ตั้งใจคือพี่ขับ
ไม่มันบุกตรงไหนเล่ารถอ่ะวู้
พี่ส่งให้ดู
มันแล้วมันท้ายรถมันจะบุกได้ไงถ้ามันเที่ยวอ่ะ
ไม่มันเฉียวหลังมาแบบพี่ขับเมื่อกี้พี่ขับแค่200เองนะน้องบอยใช่ปะ
ใช่200จำอ่ะ
พี่จะรีบไปไหน
จีไปเซต
โอ้โหนานๆทีจะได้ขับแบบนี้
ผมเตือนพี่แล้วเนี่ย
เขามากัน3 คนอ่ะพี่
เออเขามากัน3คนมาดิไอ้บอยก็ไม่กลัวบอกให้
โอ้
แต่แกเป็นลุงแก่ๆแกขับไม่ดีอ่ะ
เอารถก่อนเนี่ยเอารถคุณไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกพี่เอ้ย
เออ
แล้วต้องโทษเขาดิพี่
ใครผิดล่ะสรุปใครผิด
เขาผิดพี่ขับ200แล้วพี่ปาดหน้าแล้วเขามาแบบเบียดตูดพี่
เขาผิด
พี่ปาดหน้าเขาพี่ก็ผิดสิ
แล้วก็มันชนตูดแล้วอ่ะ
เออมันชนตูดเรามันผิดดิ
มันชนตูดเขาแล้วถ้าเขามีกล้องหน้าเหรอพี่
ไม่มีรถไม่มีดูแล้ว
ไม่มีรถไม่มีหรอกรถโอ้โหรถซัมมาราโตะโอ้โห
พี่แต่มันโอ้โหมันขนาดนี้อ่ะมันปาดหน้าพี่มันเขาก็เห็นว่าดูนี้มันมีกล้องมีอะไรหมดแล้ว
มันไม่มีหลักฐานไง
เออไม่มีหลักฐานไงเดี๋ยวพี่
พี่ไม่มีหลักฐานพี่ก็ต้องยอมรับ พี่โอ้
เออช่างมันเถอะนี้ปล่อยมันไอ้เหี้ยคนแบบเนี้ย
เฮ้ย
ดูดิ
เฮ้ยพี่สะโพก อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยไอ้บอยมันเดินมาหาเรื่องมันอ่ะ
เอาดีพี่เอาดีเฮ้ยไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไม่ต้องไปยุ่งกับเขาโอ้
ไม่เป็นไรพี่มันแก่แล้วแหละปล่อยไปเถอะ
มาดูดิมันเดินมันชี้หน้ามันชี้หน้า
เอาชี้หน้าบ้าบอเลยพี่ไปยุ่งกับมันพี่เข้าไปในรถ
ต่อยมันเลยไหมล่ะพี่
จะโทรเรียกประกันนะอยู่ในเก๊ประกันผมประกันนี่มัน
ไอพี่มันเดินมาแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินมามันเดินมาบอย
คุ้มครองคน
ไอพี่เราถอยก่อนพี่เผื่อมันมีอาวุธพี่
โอ้แล้วจะไปยืนจ้องหน้ามันเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ยืนรอประกันเนี่ยจะเขา
ไม่ก็ไปยืนพี่ยังไม่โทรหาประกันเลยพี่จะไปยืนรอประกันอะไร
สั่งเขาเรียกประกันมาเหมือนกันเนี่ยเอาเบอร์ประกันมาก่อน
เขาบอกว่าอยู่ในเก๊
ไปหาดิ
จริงว่ะ
หาดิบอย หาดิ
ไม่เป็นดีๆ
เขาจะหาเรื่องผมพี่
ที่คุยกับใครบนทางด่วนอ่ะ
ไอ้โบกรถไงพี่มันเปิดกระจกดูอ่ะพี่
เนี่ย ไอ้แก่นั่นน่ะพี่
เอาพี่ก็พูดจาให้มันดีๆดิ
มันหาเรื่อง
ครับโทษครับพี่โทษครับ พี่เดี๋ยวมันทุบรถผมเว้ย
โหรถคันละแสนสองแสนแค่นี้แหละ
200,000ได้กูซื้อมาเป็น10 ล้าน
เนม มันต่อยบอยดีกว่าเอ้ยต่อยพี่
เออมันต่อยมันลุมต่อยมันไล่ต่อยพวกพี่
เนม โดนไป2 หมัด ทุกคน เนมบอกว่าฮะต่อยแล้วเหรอถ้ามันต่อยพี่ผิดถูกผมเอามันแน่เรื่องเล่าไว้ทีหลัง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเนมโทรมา
พี่มันต่อยเหรอ
เออพี่วิ่งหนีอยู่นี่แม่งมันจะเอามีดมาแทง
พี่วิ่งวิ่งพี่วิ่งอีกพี่พี่วิ่งพี่
ไอ้บอยวิ่งหนีวิ่งบอยไอ้บอยวิ่งหนี
ตรวจพี่โทรหาตำรวจดิ
อุ้ยพี่มัน
เฮ้ยมันจะทุบรถไอ้บอย
เฮ้ย
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
มันผิดก็ว่าไปตามผิดแต่ถ้ามันจะทำร้ายก็ต้องว่าตามกฎหมายแล้ว
อุ้ยพี่จมูกพี่เสือเบี้ยวปะเนี่ยโดนต่อยเนี่ย
โอ้ย
แล้วพี่เป็นอะไรปะเนี่ยหน้าเพิ่งไปทำมา
ไม่เป็นไม่เป็นได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเอาคืนแน่บอกเลยบอกแค่นี้แหละ
โอ้ยน่ารำคาญชิบหายเลยว่ะ จะเป็นห่วง
เนี่ยดูดิ
อ้าว แล้วมันมาถลอกกันอ่ะ
มันโดนชนไงโดนเบียดอ่ะ ดูไฟรถเนมแตกด้วยเนี่ย
เออไฟฮะ บ้านี่มันไม่ใช่ไฟรถผมไม่ได้เป็นแบบนี้
โอ้อันนี้รถมันรถมัน นี่ไงเบนซ์ด้วย
ไอ้แก่นั้นมันโดนกระทืบตายแล้วพี่
เออไอ้แก่แล้วมันโดนกระทืบไปแล้วโอ้โห ใส่แมสแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ใส่แมส
ได้เอา คืนผมบอกเลยหนักแค่นั้นแหละเจอกัน
โอเคโอเคเอ้าวางเลยโอเคทุกคนก็คลิปนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้นิดหนึ่งนะครับขอให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์ครับถ้าอยากให้มีเสือชอบแกล้งอีกกดไลค์เยอะๆกดคอมเมนต์เยอะๆนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับการขับขี่รถต้องขับขี่รถให้มีมารยาทนะครับเวลาจะเลี้ยวให้เปิดไฟเลี้ยวนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาสอนมารยาทนะครับ
ใช่ อย่าไปตีไฟเลี้ยวให้เขาอย่าไปบีบแตรให้เขา
แล้วขับรถก็อย่างมีสติอย่าเล่นโทรศัพท์ เหมือนผม <laughs> โอเคบ๊ายบายไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าบอกเลยหนักกว่านี้